ระบบสั่งงานด้วยเสียง ช่วยให้คุณสื่อสารกับระบบ SYNC®4 และใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ โดยที่ไม่ต้องละสายตาจากถนน มีหลายอย่างที่คุณทำได้จากการสั่งงานด้วยเสียง ตั้งแต่รับสายเข้าจนถึงเปลี่ยนสถานีวิทยุ และนี่คือวิธีเริ่มต้นใช้งาน ให้กดปุ่มคำสั่งเสียงบนพวงมาลัย หรือการพูดคำเรียก สำหรับการเปิดใช้คำเรียก กดไอคอนรูปรถ เลือกเมนู การตั้งค่า เลือกระบบสั่งงาน Ford และเลือกคำเรียกหาจากรายการทั้งหมด เช่น Hello Ford หลังเปิดใช้งานแล้ว คุณสามารถใช้คำเรียกหาเพื่อเริ่มการสั่งการระบบ SYNC®4 ขณะที่ระบบกำลังฟังคำสั่งเสียง คุณสามารถสั่งงานด้วยชุดคำสั่งต่างๆ โดยคำสั่งเสียงส่วนใหญ่ที่ระบบสามารถตอบสนองได้นั้น จะเกี่ยวกับฟีเจอร์การทำงานของรถยนต์ เช่น หากคุณพูดว่า ปรับอุณหภูมิไปที่อุณหภูมิต่ำสุด ระบบจะปรับอุณหภูมิให้คุณ การสั่งงานด้วยเสียงของระบบ SYNC®4 ได้รับการออกแบบให้ฉลาดและใช้งานง่ายที่สุด แค่พูดว่า โทรหาต้น หรือเปลี่ยนสถานีวิทยุ ระบบก็พร้อมตอบสนองคุณ นี่คือตัวอย่างคำสั่งเสียงสำหรับเริ่มการใช้งาน ลองพูดว่า ตั้งแอร์ไปที่ 22 องศา หรือตั้งสถานี FM และคุณสามารถดูคำสั่งอื่น ๆ ได้ที่แถบช่วยเหลือในเมนูการตั้งค่า ระบบสั่งงาน Ford หากการสั่งงานด้วยเสียงเกิดความผิดพลาด และคุณต้องการเริ่มใหม่ แค่พูดว่า เริ่มใหม่ ระบบจะรีเซ็ตการโต้ตอบด้วยเสียงในขณะนั้น ก่อนออกเดินทางกับ Ford ของคุณครั้ง